ค่ะพบกับอ้อนานาเซียได้อีกครั้งหนึ่งใน ศิลปะการระบายสีนะคะ ก็ วันนี้อย่างที่เช่นเคยนะคะ อันนี้คือ part ที่2นะคะ ก็วันนี้เปลี่ยนคนระบายสีหน่อยนะ นี่หน้าตาน่ารักมากนี่ โอเคค่ะ เราก็มา เริ่มกันเลยค่ะ แต่ขอบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็เหมือนเช่นเคยค่ะ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ กล้องอาจจะเบลอๆหน่อย ก็ขออภัยนะคะ เรา
เริ่มทำได้เลยนะคะ
มาเริ่มกันเลยค่ะ
นี่นะคะ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมอันนี้ ไม้นะคะ แล้วก็พวกสี แต่อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนเดิมนะคะ เหมือน part ที่1แต่ part ที่1กับ part ที่2จะแตกต่างกันคือ part ที่1ก็จะเป็นสีแบบพวกนี้นะคะ แต่ part ที่2เราคือจะแบบ ผสมสี หรือว่าสีใส่รุ้งนะคะ เราจะเป็นแบ่งอันนี้ละกันอันนี้ละกัน ใบไม้นะคะ ใบไม้
ขอแจ้งเตือนนิดหน่อยค่ะ ก็คือว่าไอ้พวกนี้ที่มันเพิ่มมาเนี่ยก็คือว่าช่วงว่างๆนะคะ เราก็ไปนั่งระบายกันเมื่อกี้เนาะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ ใบไม้ถ้าเกิดตามจินตนาการเราก็อาจจะระบายสีอะไรก็ได้ แต่ถ้าเราต้องการให้มันเหมือนจริงเราก็อาจจะเป็นสีเขียวก็ได้นะคะ
เราไม่ใช้สีเขียวเนาะเพราะสีเขียวมันเหลือน้อยเนาะ
อ๋อใช้ได้ค่ะแต่มันอาจจะเป็น
ใช้นิดหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะเราจะมาระบายใบไม้นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นสายรุ้งใช่ไหมสองอย่างเลย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
แต่อันนี้เราต้องเหลือแกนไว้นะคะ แต่สำหรับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่เราไม่เหลือแกนไว้ ต้องเขี่ยให้มันหน่อยๆ
เพราะว่าอันนี้ตอนนั้นเราไประบายที่ร้านเนาะแล้วเราก็เพิ่งรู้นะว่าเขาให้ไว้เส้นสีดำๆไปด้วยนะ
อ๋อเพราะว่าเราเพิ่งมือใหม่นะคะ
โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็แบบว่าเราอยากให้คลิปมันแบบว่ามันว่างเปล่านะ เราก็เพื่อความสนุกให้แก่ผู้ชมนะคะ ก็มานั่งคุยกัน หน่อยๆนะคะ
คุยกันก็เรื่องไอ้พวกนี้นะคะ ให้มันมีแบบเป็นเสียง
ก็ ขอบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อคนไม่ดู part ที่1นะคะ ให้ไปดู part ที่1ก่อนนะคะ แล้วจะบอกว่าอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าพวกเราเพิ่ง เริ่มทำนะคะ เริ่มทำวันแรกนะคะ และครั้งแรกด้วยค่ะ ก็ใครที่ทำเก่งกว่านี้ก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์ว่าพวกเรานะคะ แค่กดแย่ไปนะคะ ใครไม่ชอบอะไรก็อย่ามาว่าเราเลยนะ ขอให้คอมเมนต์มีแต่สิ่งดีๆนะคะ เพราะว่าเราอุตส่าห์พูดมานะ ไมค์ก็ไม่มีเนี่ย
แบบเสียงดังมากเลยนะคะ
ค่ะ ก็ อย่างที่บอกนะ เปลี่ยนหน้าคนหน่อย มาดูคุณผิงระบายกันค่ะ นี่ค่ะเซียนเลยนะเนี่ย ขนาดเพิ่งระบายวันแรกนะ
แต่อยากรู้มากเลยนะคะว่าคำว่าเซียนมันคืออะไร
<laughs> เซียนมันก็คือหมายถึงว่าเอาแบบชำนาญขึ้นมากๆมากๆแล้ว
อ๋อ อันนี้มันก็แบบฝึกเล่นนะคะ
ขออนุญาตซูมไปที่ใบไม้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
เพราะว่าเราจะเน้นตรงใบไม้
ใบไม้ที่เรากำลังระบายกันอยู่
แต่ถ้าเราระบายสีจนครบ7สีแล้ว ก็อาจจะซ้ำกันหน่อยนะคะ
นี่ค่ะ ให้มาดูกันใกล้ๆจะชัดกันอีกครั้งเลยนะ ว่าสิ่งที่เราระบายกันนะ อุ้ยทำไมกล้องมันอ๋อกล้องมันไม่ค่อยชัดนะคะ ก็ขออภัยหน่อย มันเหมือนการ์ตูนนะคะ พอซูมออกมาปุ๊บมันไม่เหมือนเลย พอซูมเข้าไปใกล้ๆปุ๊บเหมือนการ์ตูนเลย
เบอร์ใช่ไหมคะ
ค่ะประมาณนั้นแหละค่ะ
ก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ขอถ้าอยากจะดูชัดๆก็ขออย่าซูมนะคะ
เอาวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้เหรอคะ
ค่ะ วันนี้จำไม่ได้แล้ว
ขอโทษด้วยนะคะ
ก็
คือเราเป็นแบบเป็นคนตลกนะคะ
งั้นคุณคะ คุณจะลงคลิปวันนี้เลยหรือเปล่า ตอนเย็นไหม
อ๋อ ตอนเย็นก็ได้ค่ะ
ค่ะ งั้นก็ลงวันไหนก็วันนั้นนะคะ
เดี๋ยวเราจะพิมพ์ไปเลยนะคะว่าวันไหน
ไม่ค่ะ มันจะมีขึ้นให้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
ก็ฝากติดตาม channel เหมือนเดิมนะ ON แล้วก็ slash NANA แล้วก็ CH นะคะ ส่วนของคุณผิงก็อะไรนะ V V W E จุด แล้วก็ P นะคะ
อ๋อ อันนี้ไม่ต้องแฮชก็ได้ค่ะ แฮชแต่ของอ้อนนานานะคะ
มันอาจจะขึ้นไปโผล่บน channel YouTube ของคุณนะคะ V W E จุด P ค่ะ มันอาจจะไปโผล่บนนั้นนะคะ แต่ว่าก็เป็นเครือเดียวกับอ้อนนานานะคะ นานๆทีจะได้มาหาคุณน้องผิงแล้วนะคะ
อ๋อ
เขาชื่อผิงค่ะ
จะลืมบอกนะคะ ถ้าเกิดเราเกลี่ยสีมันเยอะไปเราก็สามารถตัดออกอย่างนี้นะคะ ตัดครึ่งหนึ่งนี่นะคะ แล้วก็ไปโอ้หกนะคะ
โอ้โห นี่ขนาดฉันยังไม่รู้เลยเนี่ย
นี่นะคะ แล้วค่อยๆเกลี่ย
จะตัดคลิปไหมคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
ตัดแบบว่าพักไว้ก่อนล่ะ แล้วก็มาถึงตอนที่ระบายดอกไม้เสร็จเลย เพราะว่า6 นาทีแล้วนะ
อ๋อ ตัดก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ขอจบลงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
ยังไม่จบสิ